รถก็เก่าคนก็แก่แต่ที่แน่ๆพี่จะไปให้ถึงกับทริปขึ้นเหนือด้วยรถ หนึ่งร้อยสิบซีซี คันเก่าของพี่คันนี้นะหามิตรภาพและการผจญภัยไปด้วยกัน พร้อมแล้วก็ตามมาครับ Let's go
กันลุยขึ้นไป ไป เดินทางต่อ
เตรียมรถพร้อมแล้วออกเดินทางด้วยกันครับ เส้นทางเริ่มต้นเริ่มจากที่อยุธยานะครับและระหว่างทางเดี๋ยวจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปตามดูกัน
เขาปีนขึ้นไปได้ยังไง ห้ามปีนนะ โอ เค โบราณสถานเราครับปีนไม่ได้นะครับห้ามปีนนะครับ
นี่เป็นคนไทยเนี่ยผมตบหัวเลยเนี่ย
ตอนนี้เดินทางต่อดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนัดกับน้องชายไว้คนหนึ่งนะครับจะพาไปเที่ยว ทางที่มันสุดยอดเลยรอดูกัน
ตอนนี้นะครับ ผมกับน้องชายผมน้อง X นะครับเรา มอเตอร์ไซค์สองคันนะครับ ก็ X พาผมมาที่ อะไรนะทุ่ง
หนองแม่นาทุ่งแสลงหลวงส่วนหนองแม่นา
หนองแม่นาทุ่งแสลงหลวงส่วนที่เป็นหนองแม่นาใช่ไหม
ใช่
อยู่ในเขตเพชรบูรณ์เนาะ
ก็ลองเปลี่ยนตัวมาเป็นสายซ้อนดูบ้างครับ อืมจริงๆแล้วพี่ว่าสายซ้อนก็สบายดีนะครับแต่ว่า <laughs> อาจจะเพลิดเพลินไปนิดแต่ว่าความสนุกอาจจะไม่มันเท่ากับคนขี่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราเสพธรรมชาติเสพบรรยากาศระหว่างทางไป ไปกันต่อที่เขื่อนสิริกิติ์นะครับ พี่จะนั่งแพขนานยนต์อย่าแบบนี้เลยครับนะครับเอารถมอเตอร์ไซค์ลงไปเพื่อไปที่อำเภอปากนาจังหวัดน่านครับเดี๋ยวไปดูกันว่าฝั่งน่านตรงโน้นอ่ะจะเป็นไงบ้างเจอกันที่น่านครับ